กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญของโรงเรียนเทศบาล หนึ่ง ซอย หก ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งในด้านความมีระเบียบวินัย ความสามัคคี และการพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่มีคุณภาพ กิจกรรมระเบียบแถวที่จัดขึ้นในวันนี้ เป็นการฝึกปฏิบัติที่ต่อยอดมาจากคำขวัญของลูกเสือที่ว่า เสียสละ ซื่อสัตย์ และบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการสร้างเยาวชนให้เติบโตอย่างมั่นคง การฝึกระเบียบแถวเริ่มตั้งแต่การจัดแถวเข้าแถว การเคารพธงชาติ การทำความเคารพผู้บังคับบัญชา การเดินแถวตรง การแปรขบวน รวมถึงการปฏิบัติตามสัญญาณและคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการฝึกให้นักเรียนมีความอดทน มีสมาธิ และรู้จักควบคุมตนเอง เมื่อทุกคนก้าวเดินอย่างพร้อมเพรียงกันในขบวนระเบียบแถว จะเห็นได้ถึงความสามัคคี ความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และความเป็นระเบียบที่งดงาม นี่คือการสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของการเรียนรู้ที่ไม่ใช่เพียงแค่ในห้องเรียน แต่ยังเกิดขึ้นจากการปฏิบัติจริงในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี คณะครูผู้กำกับลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งซอย หก ได้ตั้งใจถ่ายทอดความรู้และฝึกทักษะให้นักเรียนด้วยความเอาใจใส่ ไม่เพียงสอนวิธีการเดินแถวหรือการเคารพเท่านั้น แต่ยังปลูกฝังความมีน้ำใจ การช่วยเหลือเกื้อกูล และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กิจกรรมครั้งนี้ยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทั้งในระดับโรงเรียน ระดับชุมชน และระดับจังหวัดได้อย่างสง่างาม พร้อมทั้งแสดงออกถึงความภาคภูมิใจที่ได้เป็นลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งซอย หก โรงเรียนของเรามุ่งหวังให้นักเรียนทุกคนได้เติบโตขึ้นเป็นเยาวชนที่มีความรู้คู่คุณธรรม รู้จักใช้ชีวิตอย่างมีวินัย และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชน และสังคมต่อไปในอนาคต กิจกรรมระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีในวันนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งก้าวที่ช่วยหล่อหลอมเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และสร้างความภาคภูมิใจให้กับทั้งครู นักเรียน และผู้ปกครอง